มันมีเลขห้าสองอันเด้ แม่น
รางวัลพิเศษ ไอ้ดาว ไอ้ดาว เอาเปิดเลย เปิดเลย
นี่ เนี่ยเบอร์ 5พี่เรือน
เบอร์ 5อ้าว อันล่างอันล่าง
ได้เลขสอง
โอ้
เป็นแต่กระเด็กซ้ำเลย
โอ้ เอาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไหนเคยสองอัน
เปิดเลยเปิดเลย
ประท้วงเคยสองอัน บ่ได้ สองอันบ่ได้ประท้วง
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เอาเปิดเลยเปิดเลย
พี่เรือนน่ะซอยนี่บัดนี้
ฮะ เปิดเลย
โอ้ย
คนละอันคนละอัน เอาไปโลด เอามาดิ ของใครเอาแกะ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  เอาแกะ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 
แกะแล้วแกะแล้วพี่
แกะเลยแกะเลย
แกะแกะกูหันปล่อยแก
แกะเลยแกะเลย
เกิดอะไรลงเลย โอ้ยจับหมอยได้ไหมคนนี้เว้ย
เอา ไอ้จอยพันลมมาต้องแกะ แกะกองหุ่นกองชมพู่ชมพู่ เป็นอะไรเป็นอะไร เออ เออ มาหนึ่ง
เบรกแรกดีเจเหล้าเบียร์ไม่ถึงไง
โอ้ โอ้โอ้โอ้อ้า
ให้ลูกไปโรงเรียนนะ
เฮ้ย นี่ โอ้
อันนี้อะไร
โอ้ ได้ยังได้ยังได้ยัง เออ
ลำโพงที่ฉันต้องการนะ เดี๋ยวเบอร์หนึ่งไปแบบนี้ หุงข้าว อันนี้เลย เร็ว
เอาออกมา
ได้มาหุงข้าวค่ะ
สายสายสาย ระวังสายระวังสาย ทางนี้
โอ้ยมันหมอยฉันบอกว่าเนี่ยกูไปชูกูวิธีใส่นี่ เพราะอะไรของเจ้า ไม่ป้าจ้าอย่ามาตีเนียนจ้า
โอ้โห ดังเลย
เอาใหม่ขยับเลยครับ180ครับ
เอาไว้ไว้แกะแกะแกะไว้แกะ
โค้งอันนี้ลำโพง
แกะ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 
จับยังไงสองเบอร์มันได้สองอันอย่างนั้น ไม่จับเราทำใหม่
สองเบอร์อะไรมันรางวัลส่วนตัวกับรางวัลมันคนละอย่างกัน
ใช่ก็จะกินเรากินเบียร์แล้วมาเบิ่งผมแกของ
โอ้ยมันสิรอดปะเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ว่าทิ้ง ถุงทิ้งนะเราต้องมาเก็บรวมนะ
อันนี้นะเอาไปซักผ้านะ
ให้ลูกไปโรงเรียนนะ
เออซัก
ให้ลูกไปโรงเรียนนะซักผ้าให้ลูกไปโรงเรียนนะ
นี่ยัง หรืออะไร
ไม่ไหนต้องไฟนี่
ไปแต่ไป
ต้องไฟบอกหุ้งข่าว
โอ้โห
มีอะไรไหมมีอะไรมีแต่ลำโพงอย่างเงี้ยเหรอ
เอามาซักผ้า
ซักผ้าให้ลูกเนี่ย
ไปขายได้เลยไปคือกัน
เปิดได้ไม่ลอยด้วยว่าสองงานวะ
มีไหมเปิด
เปิดยังไงเปิดดิเปิดดิ
โอ้ยโอ้ย
ไปมันไหนจะมอง
เอาไปทำอะไรเนี่ยอันนี้ไปทำอะไรเนี่ย เอาไปทำอะไรเนี่ย
เลยจะมอง
ทำอะไรอ่ะ
ไปเจ้า
ทำไมมีสองอัน
อ้าวลองดูนี่ลองนี้ลองเลยลองเลย ลองเลย
พี่ดาวพี่ดาวร้องเพลงร้องเพลง เจ้ามุ่งหันของกันเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อน
เปิดลำโพงก่อน
พี่ดาวไม่เปิดไปไม่ได้นะฮะ พี่ดาวไม่เปิดลำโพง
เฮ็ด ดาว
ไปดิ
ตัวกลางตัวกลางนี้
นี่ก็บอกใครบอก
โอ้ตีตี
เอา
ค่ะค้างไว้ค้างไว้ เปิดสุดแล้ว
อ้าวไม่
เฮ้ยอย่าย่ายกัน
เปิดแล้วเปิดแล้วร้อน
อย่าย่ายกันอย่าย่ายกัน
โอ้ย อ้าว
ไม่ได้ใช่
ยังไม่ได้เลย
มันปิดมันปิด
ใส่ก็ทีมเนี่ยนะ
เฮ็ดเฮ็ด
แต่ว่าปากหนูดาวไปแล้ว
เฮ็ด เอา เฮ็ดโลโลโลเอาขึ้นมาดังวะ
ถ้าเสียงหันนี่คือแก้วเดิม
ไหนสายชาร์จ
นี่ไงข้อมือข้อมือ
โลโล
เอาสายชาร์จคือไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะ
โลโล โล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 
ฮะ
ຂ້ອຍເປັນສາວໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ ຂ້ອຍເປັນສາວໃຫ້.
เห็นเราถอดแล้วกันนั่งมีความสุข
เฮ้ย เปิดไฟ
แม่ว่างกดนะ ได้เปล่าก็ได้ พี่หน่อยแล้วบ่ได้เมาเด้พี่หน่อยแล้วบ่ได้เมา ได้แจกปิ๊บซื้อ ยัง